ค่ะ สวัสดีหลังหวยออกพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะหลังหวยออกอ่า N N N มาแล้วเลขหน้า เก้าเจ็ดห้า ครั้งที่หนึ่งเด้อค่ะ ครั้งที่สอง เก้าศูนย์ศูนย์อ่าเลขหน้าเด้อค่ะนี่ อ้าวเลขหลังออก สามแปดสอง ครั้งที่หนึ่งอ้าวครั้งที่สองออก เจ็ดศูนย์สาม อ่ะ แต่ซุ่มให้เบิ่งตัวยังไงพี่น้องผู้สวหาเบิ่งในอ่าบ่ทันเนาะค่ะพี่น้องนะ สองตัวเลขล่างออกเจ็ดเก้าพี่น้องเอ้ยแม่ขั้วจับลักผิดละละบานเนี่ย แทนที่สิเป็นเก้าเจ็ดคือแมันเขาเจ้าว่างลูกบอลผิดบุเขาเจ้าเฮ็ดลุดหน้าลุดหลังอยู่ <laughs> ลูกบอลเขาเจ้าเที่ยวลุดเที่ยวออกมันสิเป็นเก้าเจ็ดนั่นล่ะพังหังมาเป็นเจ็ดเก้าพี่น้อง อยากประท้วงแต่ประท้วงบ่ได้ <laughs> เอาเว้าม่วนกันเนาะค่ะเนาะ แม่ขั้วเฮ็ดให้เก้าเจ็ดมาออกเจ็ดเก้าไว้ล่ะอ่า และบานนี้รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองห้าสาม หกศูนย์สามพี่น้อง สองห้าสามหกศูนย์สาม อ่ะ แตกแล้วบานนี้ แตกหลายสำนักพี่น้องเอ้ย มาเบิงสำนักแม่ขั้วแตกบานนี้สำนักน้อยๆแตกสำนักใหญ่ๆหลุดพี่น้อง ช่องแม่ขั้วนี่สำนักใหญ่ๆหลุด สำนักน้อยๆแตกอ่ะมาสรุปเลขนำกันพี่น้องบานนี้ แนวทาง เลขที่ออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ มาสรุปเลขนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาตัวน้อยๆเนี่ย อ้าวขึ้นหน่อยคักแท้ พี่น้อง อันนี้พ่ออิน วิ่งล่างหกกับเก้าจับคู่เก้า หก ออกเก้าเจ็ดพี่น้อง ข้างบน ศูนย์เก้าแปดติดที่โอ้หกเก้าแปดพี่น้อง จับคู่ให้ศูนย์สามแปดวุดวิดเหยียบว่าหกสามแปดพี่น้องเอาหลุดถือว่าเลขวิ่งยังเดินเนาะค่ะ ปูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องปูสี่ศูนย์ตอนนี้ เข้ามาแล้วเต็มเต็มเด้อค่ะพี่น้องอ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับปูสี่ศูนย์เด้อค่ะวิ่งศูนย์บนเม็ดเดียวจับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่เต็มเต็มเด้อพี่น้องเต็มเต็ม เต็มเลยค่ะพี่น้อง อ้าวเซียนทุ่งสวรรค์ เข่าเทิงลักลอยเข่าเทิงลักหน่วยบานนี่เพราะว่า ของเซียนทุ่งสวรรค์นี่มักจะเป็นที่ลักหน่วยแม่ครัวบอกนะคะพี่น้องสายที่หลักหน่วยเนาะค่ะเข่าเจ็ดเก้าลางเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องอ้าวข้างบนเข่าที่ลักลอย อ้าวพี่น้องเอาเดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนไว้พร้อม ตัวใดเข่าตัวใดบ่เข่าเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ออก เจ็ด เก้าอ๋อออกปากกาแดงดีกว่าเว้ย อ่ะ ของพ่ออินอ้าวอันนี้ ศูนย์สามเต็มเต็มเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น เจ็ดเก้าของเซียนทุ่งสวรรค์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเซียนทุ่งสวรรค์ สายด่วนกาฬสินธุ์ เอาเข่าที่หกบนเด้อค่ะพี่น้องเข่าที่หกมันจะเป็นหกศูนย์สามอ่ะเข่าลักลอยพี่น้อง อ่ะโค้งสุดท้ายคนชัยภูมิล่างอย่างเดียวเป็นจังไดพี่น้อง ออก เก้าเจ็ด ออกตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องออกตัวกลับนี่ค่ะออกตัวกลับอ่ะ โอ้คนชัยภูมิกันแน่คือกันเว้ยเป็นจังไดพี่น้อง เลขประมูลสงขลาหลุดออกมาเป็นจังไดพี่น้อง เต็มคักบ่พี่น้องมุเจ้าหกสองตัวก็สิเป็นหกสามศูนย์อีกขันเป็นผู้ตีเป็นเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะติดตามช่องแม่ครัว แตกหลายๆเด้อค่ะพี่น้องแตก เอกมหาชัยบนล่าง เอกมหาชัยออกที่ เจ็ดเก้าเนาะค่ะเลขวิ่งเข้าที่เลขวิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าที่เลขวิ่งเจ็ดเก้าอ่ะ ไม่ต้องถามตามก็พอ อ้าวอันนี้หลุดไปเด้อค่ะพี่น้องหลุดไปแต่ว่าหลุดไปแต้มหนึ่ง แต่ว่าหลุดไปแต้มหนึ่งอ่ะไม่ต้องถามตามก็พอ เอฟ ซี สมุทรสาคร เด่นที่เก้าเจ็ดบน บอเข่าเนาะค่ะพี่น้องไปเข่าที่ลักลอยเลขออกที่เจ็ดเก้าเนาะค่ะอ่ะบอเข่าอันนี้ถือว่าบอเข่า สายด่วนเพชรบูรณ์เข้าที่หลักร้อยบนว่าหลักหน่วยมาหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าที่หลักร้อย เอาเลขออกตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาที่หลักร้อย สายด่วนสะไพย่าโมเป็นจังได หน่วยบนมาที่หลักสิบเลขออกมาเทิงสามสองตัวเลยพี่น้อง เอาเข่าเทิงสองตัวเลยค่ะพี่น้องเข่าเทิงสองตัวเลยค่ะนี่ สายด่วนสะไพย่าโมเนาะค่ะ เอาสองตัวมาตัวหนึ่งมาเบิดเทิงสองตัวพี่น้อง โอ้แน่แน่คือกัน แน่คือกันพี่น้อง จายบูชาหงทองวิ่งบนเก้ากับศูนย์เอา เลขออกตัวใดหกศูนย์สามเข้าที่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเข้าที่ศูนย์ เข้าที่ศูนย์สามเด้อค่ะแต่ว่าหกสามมาจับอยู่ตู่กันแต่ว่าบ่จับศูนย์สามให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว เจสวีเดน วิ่งบนแปดวิ่งล่างหก ถือว่าหลุดเพราะว่ามาขังล่างเนาะค่ะหกพี่น้อง หลุดมาขังล่าง พ่อใจดีขอนแก่น หกบน ศูนย์ล่าง กลับกันพี่น้อง ศูนย์ล่างศูนย์มาเป็นบนบนไปเป็นหกโอ้ยกลับกันพี่น้องกลับกัน ลุงใหญ่ไทยสกล วิ่งล่างศูนย์ไปขึ้นบนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะถือว่าหลุดไป อ้าวเซียนบ้านดุงสองกับสาม หลุด แต่ว่าเลขล่างเข้าที่เลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ หกเก้า พิษแต้มเดียวเลขออกที่ เจ็ดเก้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ เลขออกที่เจ็ดเก้าล่างเข้าที่เก้าเนาะค่ะอ่ะ แม่ครัวสรุปคลิปอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เซียนคนใต้ วิ่งบนหก กับเจ็ดเข้าที่หกหลักร้อย ละบานนี่ วิ่งล่างเก้าเม็ดเดียว จับคู่บ่ถือเนาะค่ะพี่น้อง จับคู่บ่ถือแต่ว่าเข้าที่เก้าเลขออกเจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ แม่ครัวปู่อ่าแม่ครัวพารวย สูตรเดินดีเข้าเจ็ดงวดยังไม่หลุดเข้าอีกแล้วพี่น้องเข้าศูนย์สาม สูตรนี้ยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเดินดี บนล่างนี่ยังไม่หลุดเด้อค่ะสูตรสูตรนี้ผู้ใด ผู้ใดเบิ่งสูตรแม่ครัวมาก่อนสิรู้ว่าสามตัวมาตัวนี่ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะหวยรัฐบาลไทยชุดบนเข้าที่หกหลักร้อยของพ่อวาสนาเด้อค่ะเด้อ เข้าที่หกหลักร้อยอ่ะหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวเจ้าแม่งูจงอางเป็นจังไดพี่น้องมาเทิง ศูนย์สาม มาเทิงเจ็ดเก้า เป็นจังไดพี่น้อง มาเทิงสองตัวเลยบ่ค่ะเนี่ย เข่าสองตัวเลยคือสูตรนี้ แม่ครัวเบิงมาโดนแล้วค่ะ อ่าเจ้านี่แม่ครัวเบิงมาโดนแล้วเดี๋ยวค่อยๆติดตามเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยๆติดตามไป เนาะค่ะอันนี้ออก อ่าออก ออกศูนย์สาม เจ็ดเก้าโอ้เขียนผิดละ เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อยู่ดอก อาจารย์นครพนม เป็นจังไดพี่น้องเต็มคักบ่ สามตัวแตกพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่สามตัวแตกเกือบแตกสามตัวตรงแต่ว่าตัวนี้ออกเป็นตัวกลับพี่น้องอาจารย์นครพนม เป็นจังได วิ่งบนศูนย์เม็ดเดียวศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม สองศูนย์หก แปดศูนย์หก สามศูนย์หกเต็มว่าพี่น้องเต็มเต็มว่าโตโตดโตกลับพี่น้องแค่โตกลับเท่านั้น อ้าวผู้ใดเป็นแฟนคลับของอาจารย์นครพนมเด้อค่ะ อ่ะ ติดตามไปเรื่อยๆค่ะติดตามไปเรื่อยๆหนุ่มสุพรรณเด่นสองกับสามเข่าโตกลับศูนย์สามเลขที่ออก ศูนย์สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขที่ออก เอาอาจารย์นครพนมบริวงกลมให้เล่า นี่ค่ะ แตกสามตัวเด้อค่ะพี่น้องแตกสามตัวเด้อค่ะ อ้าว หนุ่มสุพรรณกับเข่าตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องเข่าตัวกลับ อ่ะ อ้าวสถานที่ออกสารกลางสงขลา ออกเลข นาพี่น้อง เก้าศูนย์ศูนย์ออกเลขนาครั้งที่สองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ออกอยู่ที่เก้าศูนย์ศูนย์อ่ะเบิ่งน้ำกันค่ะ ซองประมูล มาเทิงหลักลอยมาเทิงหลัก หน่วย ซองประมูลอต้นเศรษฐีอ่ะประมูลบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องมาเต็มเต็มเลยค่ะ เลขลับพระคุณแม่สองกับสามเข้าที่ศูนย์สามเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะตัวหนังสือแดงๆเด้อค่ะตัวที่เข่าเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขลับพระคุณแม่เนี่ยสิรู้ว่าเดินดีขนาดไหนเนาะค่ะ เซียนสวรรค์บ้านหน้าอ้าวเข่าที่สามหลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้อง เอา เขาหลายสำนักพี่น้องอ่ะผู้ใดติดตามช่องแม่ครัวสิได้รู้ว่า อ่า ช่องแม่ครัวเดินดีขนาดไหนเอา อันนี้เข้าที่หลักสิบศูนย์สามนะคะแม่เสรภูมิ อันนี้เข้าที่หลักหน่วยเจ็ดเก้าเอา เข้าหลายๆสำนักพี่น้องเข้าหลายๆสำนักเด้อค่ะ เข้าหลายสำนักน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอาเวลาเงาจักหน่อยอดเอาเข้าหลายสำนักพี่น้องเข้าหลายสำนัก พ่อศักดิ์คนนอนมาศูนย์สามเต็มๆแต่ว่าบ่ได้อยู่ใน บ่ได้อยู่ในอ่าตัวเด่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้อยู่ในตัวเด่นเข้าที่ศูนย์สามเต็มๆพ่อศักดิ์คนนอนมา อ้าวหลานพ่อแลเด่นบนมาเทิงล่างเทิงบนเด้อค่ะ ศูนย์สามเต็มเต็มอ้าวตัวนี้ก็ยังเข้า เจ็ดเก้าอยู่เด้อค่ะตัวนี้เข้าที่ เพิ่นเด่นบนอ้าวหลานพ่อแล อ้าวหลายสำนักที่เข้าเด้อค่ะพี่น้องหลายสำนัก คนเมืองขลุงหลุดเด้อค่ะคนเมืองขลุงอ้าวแต่ว่าถ้าจับเล่นสองตัวเจ็ดเก้าล่างเนาะค่ะ อ้าวอันนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าวเซียนอำเภอน้ำโสมบนล่างเข้าที่เจ็ดเก้า อ๋อนี่ค่ะสามตัว เจ็ดเก้าสามถ้าจัดสองตัวก็คือเจ็ดเก้าแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่า เจ็ดเก้าแตกเด้อค่ะ ด่วนผอ.สั่งล็อกสายในวิ่งบนเก้า ลงล่างพี่น้องลงล่างเจ็ดเก้าข้างล่าง เจ็ดเก้าล่างอ่ะ เจ็ดเก้าล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สายเข่าเนาะพี่น้องสายเข่าลังไหลเข่ามาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเข่าหลายสำนักเนาะค่ะช่องแม่ครัวนี่เข่าหลายสำนักเด้อค่ะเด้อ อ่าซองประมูลห้าหมื่นเขามาสี่งวดแล้วค่ะเขาเทิงหกเทิงเจ็ด เลขที่ออกก็คือเจ็ดเก้าลางเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้เฮาบ่ถือซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องอ้าว ซองประมูลสามตัวก็มาเจ็ดเก้า เขามาเทิงหกหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนวาปีปทุม ห้ากับหก ลุดอันนี้ลุดแต่ว่าจับคู่หกเก้าพิษแต้มเดียวอะว่าปีปทุมลุดอะ รับเฉพาะ สายทหารวงใน ลางศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าเก้า ลุดแต้มเดียวพี่น้องสุยอะสุย สุยอันนี้ถือว่าลุดก็รอหวดใหม่เนาะค่ะ เอา เจอเจ้า สามศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดตัดเลนเด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวบอกให้ตัดเลนเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดมาแค่ศูนย์แปดเพิ่นก็บอกว่าให้ตัดเลนเอาเข้าที่ อ่าศูนย์สามพี่น้องอ่า เจอเจ้าเอาอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะพี่น้องถือว่าเดินดี แม่ครัวพารวยหลักสิบบนพะนะ ตัดสามพะนะ เอาซี่ไว้ แม่ครัวตัดเลขผิดขอโทษขออภัยพี่น้องเอา เอฟ ซี เพิ่นกะเว้าอยู่ดอก อัดสองตัวมาสองตัวนี่ แม่ครัวผันตัดสามผันจงซี่ไว้แม่อัน เอฟ ซี เพิ่นกะคอมเมนต์มาอยู่ว่าคือบ่ตัดซี่เอาสามไว้ขอโทษขออภัยค่ะแม่ครัวตัดผิดเดี๋ยวแม่ครัวสิจับให้ไหมเพราะว่ามันจะเป็นสูตรบนเด้อค่ะตัวนี้เด้อ หลักสิบบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด้อค่ะสูตรนี้แม่ครัวเฮ็ดมาโดยเฉพาะค่ะเอาไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาก่อนขอโทษขออภัยที่ตัดเลขผิดเนาะค่ะพี่น้องนะ อ่ะ สายด่วนจากเมืองกรุง ห้าเจ็ดสาม เลขออกศูนย์เจ็ดสามหลุดแต่ว่าข้างล่างให้ศูนย์หากันศูนย์หนึ่งกระดิ ถือว่าผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าผิดตัวนี้ถือว่าผิดอ่ะ เด่นล่างหลักสิบ เก้าสองห้า อาจารย์นครพนมอีกอันนี้เพิ่นมาอยู่หลักหน่วยบัดนี้เข่าที่เจ็ดเก้าพี่น้องอ่ะ ก็ถือว่าเลข เข่าอยู่แต่ว่าหังจับหลักผิดเนาะค่ะพี่น้อง อ้าวซองประมูลล่างเป็นจังไดสิบคู่นี้ไม่เข้าวินเลยนี่ แต่เข้าที่ตัวนี้ เจ็ดเก้าพี่น้อง อ้าวเข้าที่ตัวประมูลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะประมูลอต้นเศรษฐีเข้า คนชัยภูมิ เด่นล่าง เป็นจังไดพี่น้อง แต่เพิ่นบ่จับหลักให้เฮาออกที่เจ็ดเก้าอ่ะ แม่ครัว เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆเด้อค่ะพี่น้อง พ่อศักดิ์เด่นล่างเม็ดเดียวศูนย์ไปออกบนเด้อค่ะพี่น้องไปออกบน <laughs> อ้าวพอศักดิ์เอ้า เอามาถึงหลักสิบล่างเซียนบ้านดุงคนป่ายาง เลขออกตัวใดบ้านนี่ เจ็ดเก้าออกมาแล้วเรียบร้อย อ้าวลืมเพิ่นเอาปากกานี่เขียนอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้อง เข้าที่เจ็ดเก้ามานำกันเด้อค่ะเดี๋ยวสิใส่สมุดเล่มใหม่เพราะว่าตัวนี้เต็มแล้วเนาะค่ะ อ่ะ โอ้ หลักสิบล่างเซียนบ้านดุงคนป่ายางนี่ติดตามเด้อค่ะพี่น้องขนาดคลิปแรกของเพิ่นแตกเลยค่ะพี่น้องคลิปแรกแตก อ่ะ เลขมีที่มา หลักสิบล่าง สามสิบห้างวดยังไม่หลุดอ่ะมาน้ำกันอีกแล้วพี่น้อง อ่ะอันนี้ก็มาน้ำกันอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เข้าที่เจ็ด เก้าอ่ะ จับตามองไว้ค่ะพี่น้องจับตามองไว้อ้าว มาคนเด่นคนดังคนดังแล้วบาดนี้พี่น้อง เป็นจังได วิ่งหกล่างนี่หลุด วิ่งเจ็ดบนนี่หลุดแต่ว่าบนมาเป็นล่างล่างมาเป็นบนพี่น้องของคนสารคามเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ นี่ค่ะ ตัดเลนสองตัวก็ถือว่าเข่าเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ เอาเด่นที่เจ็ดบนมาออกล่างพี่น้องโอ้แม่นคือกันคนสารคามก็ได้ เพิ่นมาเป็นคลิปสองเพิ่นก็ยังมาเน้นตัวเก่าอยู่เพิ่นก็เน้นตัวใหม่อยู่แต่ว่า หลักล่างของเพิ่นเล่นหกเก้าแต่ว่าตัวเกือบแตกสามตัวคือ เอาเข่าเลขเจ็ดเก้าคนสารคามให้บนมาออกล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนสารคามให้บนออกล่าง พี่น้องแม่ครัวขอโทษขออภัยเด้อค่ะจับหลักผิดค่ะพี่น้อง สูตรเด่นที่ล่างแม่ครัวเอาหลายๆสำนักมาร่วมกันแม่นบ่ เด่น เด่นล่างเนาะค่ะเนาะ ศูนย์หกเก้า ห้าเจ็ด ห้าตัวนี้มาครบร่างแม่ครัวบอกแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าแม่ครัวพันดึงศูนย์กับเก้ามาเป็นที่หลักสิบบาทนี่ เลขมาออกเก้าออกเจ็ดเก้าตัวกลับพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยอ่ะ แม่ครัวขอขอแก่ตูอยู่ด้วยค่ะ <laughs> งวดที่แล้วกับสี่สามเฮ็ดบนมาออกลาง งวดนี้เฮ็ดถือกลางอยู่แต่ว่าหังกลับตู พี่น้องอ่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เอาสู่กันไม่เฮ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นกลับไว้เพิ่นก็อาจจะได้แต่ว่าศูนย์กับเก้าอ่ะเป็นหลักสิบอ่ะให้เด่นให้วิ่งมาเลยเนาะศูนย์กับเก้านี่ แต่ว่า มาจับทีหลักผิดเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเข่าตูกลับเนาะค่ะ อ่ะสู่กันไม่เฮ้า อ้าว อันนี้สิบบนหน่วยบน สิบบนกับว่าเขาหน่วยบนกับว่าเขาของไผเนาะนี่เนาะคือบ่มีซื้อเนาะบ้านนี่ อ๋อที่จับสูตรบนน่ะบ่นี่ ที่จับสูตรบนมาร่วมกันในบ่นี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะน่าจะแม่นนี่นี่ เฮ้ยแม่นอยู่บ่ แต่ที่แม่ครัวจับสูตรบนมาร่วมกันเนี่ยผิดนะค่ะสูตรบนรอบนี้ผิดพี่น้องผิดผิด สามเข่าอยู่หกเข่าอยู่แต่บ่มีศูนย์เด้อค่ะพี่น้องอะ สูตรบนนี่ผิดเลยค่ะเอาตัดออกไปเพราะว่า เอาสูตรบน ปูหาเจ็ดแปด ให้แปดเก้าเก้าแปด ออกเจ็ดแปดอ่ะของปูกับหลุดเด้อค่ะพี่น้อง รอบนี้หลุดค่ะหลุดหลุด อ้าวสามตัวปูห้าเจ็ดแปดอันนี้ก็หลุดเด้อค่ะ อ้าว ชุดล่าง ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้า ครบล่างเด้อค่ะ อันนี้สูตรล่างแม่ครัวก็เคย ก็ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจดีให้มา จับลักผิดอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นให้ศูนย์กับสองมาแต่ว่าบ่เข่ามาเข่าที่เก้ากับเจ็ดครบล่างเอ้า พี่น้อง ค่ะติดตามไม่เด้อค่ะครบล่างนี่ หกหกตัวมาสองตัวอ่ะ หกตัวมาสองตัวเด้อค่ะ อันนี้สูตร สูตรของปู่ของปู่ให้มา มันสูตรล่างบ่บัด สูตรล่าง สูตรล่างแต่ไปขึ้นบนพี่น้อง ศูนย์กับสองนี่ สูตรล่างงวดนี่ผิดพี่น้องอ่ะผิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี่ผิดออก เลขออกเนี่ยก็เจ็ดเก้า อ้าว งวดนี้ผิดเด้อค่ะพี่น้องนี่งวดนี้อ่ะผิด เข้าตีกาไว้ตัวใดผิดเข้าตีกาไว้ งวดที่ ยี่สิบหก ผิดเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ ผิดเฮาว่าผิดถูกเฮาว่าถูกบ่ต้องไปโกหกหลอกลวงกัน อ้าว เข้าหลายสำนัก พี่น้อง เออเกียบเคิงสมงอ่ะ พี่น้องค่อยติดตามเนาะค่ะเนาะเอาสายเลขกับเขามาหลายสำนักแล้วเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวจะร่องต่อให้ผู้ข้าเจ้าเฮ็ด สูตรเองพูดเองทำเองชงเองเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ แม่ครัวจ้ะ ลงต่องวดให้พี่น้องเด้อค่ะ เอามักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวนะเด้อ เอาสูตรได้ไลค์เขาให้พี่น้องค่อยติดตามค่อยเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ